สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กซ์ครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยน bezel นะครับ เป็น MacBook นะครับ เอ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ก็คือโมเดลก่อนจะเป็น เอ็ม วัน นะครับ ลูกค้ามาตรการคือ bezel ทางด้านขวาแตกนิดนึงนะครับ อ่า bezel จอนะครับ ขอบจอจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยครับผม นี่ครับ bezel จอนะครับผมจะเป็นกระจกนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ อันนี้คือ bezel ที่มากับเครื่องคือเป็นกระจกเลยนะครับ อันนี้ ก็เวลาโดนเม็ดฝุ่นโดนอะไรนิดหน่อยก็จะมีโอกาสแตกง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่อง bezel แตกก็เอามาทางร้านเปลี่ยนได้นะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ คุณลูกค้ามีทั้งหมด สิบ สาขานะครับ คุณลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศกนะครับ Union Mall ลาดพร้าว เซ็นทรัล รัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระ สาขาวัชรพลนะครับผม แล้วก็ Mega Bangna นะครับผม ก็สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับ ไอฟิลบางนา สาขาเดอะมอลล์บางกะปิ ด้านหลังชั้นหนึ่งนะครับผม ตรงลานจอดรถนะครับ ก็ใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ แล้วก็ต่างจังหวัดจะเป็นสาขาจันทบุรีนะครับผม ลูกค้าท่านใดใกล้สาขาไหนก็แวะใช้บริการได้เหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ จบงานนะครับ วันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ